สายต่อไปพร้อมแล้วนะคะ คุณจำลองจากสระบุรีค่ะ เชิญค่ะ คุณจำลองค่ะ ฮัลโหลค่ะ
คุณจำลอง
จ้ะฮัลโหลค่ะ
ป้าจำลองว่าไงครับ
ฉันจะขอถามว่า มันมีคนคนหนึ่งเขาเขียนสัญญาเงินกู้กองทุน ที่เขาทะเลาะกับกรรมการเขาไล่ออก แต่นี้
ค่ะ
กองทุนหมู่บ้าน
ฉันเป็นคนค้ำประกัน
ใช่
เราต้องรับผิดชอบไหม
อืม
กองทุนหมู่บ้านป่ะป้า
กองทุนหมู่บ้าน
แล้วเขากู้แล้วใช่ไหมคนนั้นน่ะเขากู้แล้วใช่ไหม
กองทุนเงินล้านน่ะ เขาเขียนสัญญากู้แต่กรรมการไม่ได้ให้เงินเขา
อ๋อ ยังไม่ได้กู้
อ๋อถ้ายังไม่ให้กู้ ถ้ายังไม่ให้กู้ก็ไม่ต้องรับผิดชอบ
จ้ะ
ยังไม่อนุมัติเนาะ
เขาเขียนสัญญาไปแล้ว
ใช่ ไม่เป็นไรถ้าเขายังไม่ได้เงินกู้ก็แปลว่ายังไม่ต้องรับผิดชอบเพราะเขามีแต่สัญญาแต่ว่าเขายังไม่ได้ตังค์เพราะงั้น
อืม
มูลหนี้ยังไม่เกิดครับป้า
แล้วคนที่อยู่ในกลุ่มอ่ะเขาจ่ายกันหมดแล้วเงินอ่ะมีคนนั้นคนเดียวที่เขาแกล้งมันเขาไม่ให้มันอ่ะ
อ๋อ คือป้ากังวลว่ามันมีสัญญาแล้วจะเป็นหนี้แต่ไม่ได้เงินอะไรอย่างเงี้ย กลัวว่ามีหนี้แต่ไม่
จ้าฉันเป็นคน
ป้า
ได้เงิน
ค้ำประกันเงินตั้ง 75,000
อืม
ถ้าป้าไปค้ำแล้วเขายังไม่ได้กู้อย่างนี้ครับป้าไปคุยกับกรรมการกองทุนนะป้านะว่านายคนนี้ที่ฉันนะค้ำให้เขาไปเนี่ย เขาได้เงินกู้ไปแล้วหรือยังถ้าได้ไปแล้วผู้ค้ำก็ต้องรับผิดชอบถ้ากรณีเขาไม่ชำระหนี้ แต่ถ้ากองทุนบอกว่ายังไม่ได้เงินยังไม่ได้ให้เงินกู้กับนายคนนี้ไปทำสัญญามาแล้วจริงแต่ทางกองทุนไม่ได้ให้
ค่ะ
ยังไม่ได้ให้เงินกู้เขาไป แสดงว่ามูลหนี้ยังไม่เกิดเมื่อมูลหนี้ยังไม่เกิดผู้ค้ำประกันก็ไม่ต้องรับผิดชอบ
ว่าตัวเลขมันมีหมดแล้วนะ
ทีนี้ถามป้า จำลอง ถามป้าจำลองว่า
จ้า
นายคนนี้ที่กู้ 75,000 เนี่ยคนค้ำกี่คนครับป้า
สองคนค่ะ
ค้ำสองคนป้าก็ชวนคนค้ำอีกคนหนึ่งไปพบกรรมการกองทุนบอกว่าไปถามเนี่ยไปถามว่าเอาเงินให้เขาไปยัง
อืม
ถ้าเขาบอกว่ายังไม่ให้ ป้ากับเพื่อนอีกคนบอกว่างั้นไอ้ที่เขาฉันที่เขามาทำสัญญากู้ นะครับและฉันเซ็นค้ำให้ไปแล้วเนี่ยพวกเราสองคนขอยกเลิกนะไม่ค้ำแล้วนะและคุณก็อย่าให้ตังค์เขานะไปบอกเขาอย่างนี้เลย
อืม
สรุป
แต่เขาไม่ให้มันกู้อยู่แล้ว
ว่า ป้าครับแต่ว่าต้องไปบอกไงครับป้า
อืม
ต้องไปบอกไง สรุปว่าถ้าเขาได้เงินมาแล้วแล้วเขาไม่จ่ายคนค้ำสองคนต้องรับผิดชอบ
จ้ะ
แต่ถ้าทำสัญญากู้ไปแล้วและกองทุนยังไม่ให้เงินเขาเราไปบอกเลิกสัญญานี้เลย
เขาไม่ได้เงิน
อืม
ว่าเราไม่ค้ำแล้วนะยกเลิกเพราะว่ากองทุนก็ยังไม่จ่ายตังค์อย่างนี้เราก็ไม่ต้องรับผิดชอบครับป้าครับ
ค่ะ
จ้ะ
ป้าจำลองเข้าใจแล้วนะป้านะ
เข้าใจแต่สงสัยเพราะตัวเลขมันลงไปหมดแล้วคนค้ำก็เขียนไปหมดแล้ว
ไม่ต้องสงสัย ก็ไม่เป็นไรอะครับป้า
ค่ะ
เพราะว่าเขายังไม่ได้ตังไปไง
ทำ
เขายังไม่ได้เงินไปถ้าเขาได้เงินไปแล้วนั่นแหละ การทำนิติกรรมการกู้ยืมเงินถึงชอบด้วยกฎหมายสมบูรณ์นะป้านะป้าไม่ต้องกังวลไปบอกผมไปตามที่ผมบอกและไปบอกยกเลิกการค้ำประกันทั้งหมด
ค่ะ
ยังทันอยู่เพราะว่าเขา
เขาไม่ได้เงินไปแต่ตัวเลขเขาเขียนไว้แล้ว
ใช่ครับใช่ครับยกเลิกได้ครับไปบอกเลยครับป้าครับสวัสดีครับป้า
จ้า ทำตามที่พี่หนอมบอกนะสวัสดีค่ะ
อื ม